ทำเป็นตู้สำหรับเก็บอุปกรณ์ห้าสอ เหลือด้านหลังด้านบนแล้วก็บริเวณพื้น สวัสดีครับมือใหม่หัดสร้างวันนี้ผมจะพามาดูขั้นตอนการทำตู้เก็บอุปกรณ์ห้าสอของผมครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ได้มีการทำในเรื่องราวของการทำราวแขวนเสื้อผ้าไปแล้วนะครับซึ่งก็จะแทนตัวเก่าตัวนี้ที่มีการชำรุดไปนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าถ้าผมทิ้งผมก็รู้สึกเสียดายผมก็เลยมองว่าผมจะมาทำการ DIY ทำเป็นตู้สำหรับเก็บอุปกรณ์ห้าสอในครั้งนี้นะโดยคอนเซปต์ก็เหมือนเดิมครับผมก็จะมาหาวัสดุอุปกรณ์เก่าที่เหลือจากการทำบ้านสไตล์นอร์ดิกและก็ร้านกาแฟของผมในการทำในครั้งนี้ก็จะมีพวกแผ่นสมาร์ทบอร์ดเก่ามีพวกเศษเหล็กต่างๆมีพวกแผ่นบัวพื้นเก่าแล้วก็จะมีพวกท่อสำหรับเดินสายไฟเก่าอยู่ตรงนี้นะโดยขั้นตอนการทำผมก็จะนำในส่วนของพวกเศษเหล็กแล้วก็พวกเศษท่อต่างๆนะครับมาทำการยึดโครงตัวนี้ให้แข็งแรงครับถัดจากนั้นผมก็จะนำพวกแผ่นสมาร์ทบอร์ดหรือว่าพวกแผ่นบัวพื้นเนี่ยครับมาทำการยิงปิดด้านข้างด้านบนแล้วก็รอบนอกทั้งหมดรวมไปถึงตรงพื้นตรงนี้ด้วยครับแล้วก็เปิดด้านหน้าไว้แล้วก็จะมีในส่วนของราวแขวนพวกไม้กวาดแล้วก็วางพวกที่ตักขยะตรงนี้นะก็เดี๋ยวเราไปตามกันต่อในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับสำหรับโปรเจกต์การทำตู้เก็บอุปกรณ์ห้าสอจากราวตากผ้าเก่าหลังจากที่ผมได้มีการออกแบบดีไซน์ไปแล้วนะครับในคลิปนี้ก็จะเป็นในเรื่องราวของการเชื่อมตัวโครงของตู้เก็บอุปกรณ์ตัวนี้นะครับโดยวิธีการของผมก็คือผมก็จะนำพวกเศษเหล็กต่างๆครับที่เป็นของเก่าที่ผมเหลืออยู่มาทำการเชื่อมเพื่อที่จะ ดามในส่วนของตัวโครงราวตากผ้าเก่าตัวนี้ครับให้มีความแข็งแรงนะครับเนื่องจากว่าตรงโครงราวตากผ้าเก่าตัวนี้มันค่อนข้างที่จะอ่อนมากนะครับแล้วก็ชำรุดด้วยก่อนหน้านี้ผมก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องมีการมาเชื่อมตัวนี้ให้เกิดความแข็งแรงขึ้นก่อน ที่ผมมีการเชื่อมเสร็จไปแล้วก็จะมีตัวโครงฐานด้านล่างสำหรับวางแผ่นพื้นนะครับแล้วก็จะมีโครงรอบนอกทั้งหมดแล้วก็ตัวโครงสำหรับใช้เป็นที่แขวนไม้กวาดตรงจุดนี้นะหลังจากเชื่อมโครงเสร็จแล้วก็ดูแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นเลยทีเดียวนะครับในขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของการทาสีกันสนิมตรงบริเวณรอยเชื่อมนะครับซึ่งผมก็จะใช้สีน้ำมันยี่ห้อเป็ดหงเป็นสีบอลเงินเหมือนเดิมครับก็จะนำมาทาโดยรอบทั้งหมดทำการทาสีกันสนิมเสร็จแล้วนะครับในขั้นตอนถัดไปก็จะเป็นการปูแผ่นไม้พื้นตรงจุดนี้แล้วก็ยิงแผ่นปิดด้านนอกทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเราตามกันต่อนะครับ หลังจากที่ผมได้มีการเชื่อมตัวโครงของตู้เก็บอุปกรณ์รวมไปถึงมีการทาสีกันสนิมบริเวณรอยเชื่อมจุดต่างๆแล้วนะครับในคลิปนี้ก็จะเป็นในเรื่องราวของการนำแผ่นสมาร์ทบอร์ดเก่ามาทำการปิดบริเวณด้านล่างของตัวตู้เก็บอุปกรณ์รวมไปถึงขอบด้านนอกทั้งหมดด้วยแต่เนื่องจากว่าผมมีเศษเหล็กที่เหลืออยู่แค่นี้นะครับก็เลยนำมาเชื่อมโครงข้าวค่อนข้างได้ระยะห่างเกินไปผมเลยมีความจำเป็นจะต้องมีการนำตัวท่อร้อยสายไฟเก่าของผมครับมาทำการยิงเพื่อที่จะทำเป็นโครงข้าวให้ถี่กว่าเดิมก่อนที่จะนำแผ่นสมาร์ทบอร์ดเก่ามายิงปิดอีกทีหนึ่งนะครับ นำท่อร้อยสายไฟเก่ามาทำการยึดเป็นโครงแล้วนะครับ แต่ปรากฏว่าไม่สามารถที่จะรองรับแผ่นสมาร์ทบอร์ดได้เนื่องจากว่าน้ำหนักมันเยอะ ผมก็เลยเปลี่ยนแผนครับ ก็คือมาใช้ตัวแผ่นเหล็กมาทำการเชื่อมตามจุดต่างๆนะเพื่อที่จะใช้รองรับสกรูสำหรับการยิงแผ่นสมาร์ทบอร์ดนะครับ ซึ่งก็มองว่าก็จะมีความแข็งแรงมากกว่าตัวท่อร้อยสายไฟมากเลยทีเดียวนะครับ เนื่องจากว่ามีการ DIY จากวัสดุเหลือใช้นะครับ ก็เลยออกแบบมารูปทรงประมาณนี้ ในขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นในเรื่องราวของการตัดแผ่นสมาร์ทบอร์ดมาทำการประกบด้านข้างด้านหลังด้านบนแล้วก็ตรงพื้นด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเราไปตามกันต่อครับ สวัสดีครับสำหรับโปรเจกต์การทำตู้เก็บอุปกรณ์ ห้าส จากราวตากผ้าเก่า หลังจากที่ผมได้มีการใช้แผ่นเหล็กมาทำการเชื่อมเป็นโครงเพื่อสำหรับยึดตัวแผ่นสมาร์ทบอร์ดไปแล้วนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นในเรื่องราวของการนำแผ่นสมาร์ทบอร์ดเก่ามาทำการยิงปิดบริเวณรอบนอกทั้งหมด แล้วก็รวมไปถึงตรงพื้นด้านในด้วย ซึ่งณตอนนี้ผมก็ได้ทำการยิงแผ่นสมาร์ทบอร์ดบริเวณด้านข้างสองฝั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเหลือด้านหลังด้านบนแล้วก็บริเวณพื้นด้านในนะครับ นี่ก็จะเป็นสกรูสำหรับยิงแผ่นสมาร์ทบอร์ดกับโครงเหล็กครับ ซึ่งผมก็จะใช้ของยี่ห้อโปรแฟตก็จะมีขนาดเจ็ดคูณสามสิบสองมิลลิเมตรเป็นแบบมีปีกนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นของเก่าที่ผมเหลืออยู่ ผมก็จะนำมายิงแผ่นสมาร์ทบอร์ดกับโครงเหล็ก แล้วก็ตรงบริเวณแผ่นที่ผมมีการเชื่อมไว้นะเพื่อให้เกิดความแข็งแรงนะทำการใช้แผ่นสมาร์ทบอร์ดยิงปิดบริเวณรอบนอก แล้วก็ตรงพื้นด้านล่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งในส่วนของด้านข้างเนี่ยก็เห็นว่าจะเป็นแผ่นสมาร์ทบอร์ดแบบลายเสี้ยนนะครับหนา แปดมิลลิเมตรส่วนตัวพื้นด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นแผ่นสมาร์ทบอร์ดแบบเรียบครับหนา แปดมิลลิเมตรเช่นเดียวกัน ในขั้นตอนถัดไปก็จะมีการยิงซิลิโคนปิดบริเวณช่องว่างแล้วก็การทาสีเพื่อความสวยงามนะครับรวมไปถึงการนำไปใช้งานด้วย เดี๋ยวเราไปตามกันต่อในตอนถัดไปนะครับ หลังจากที่ผมได้มีการใช้แผ่นสมาร์ทบอร์ดปิดบริเวณรอบนอกแล้วก็พื้นด้านล่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นในเรื่องราวของการตกแต่งนั่นก็คือจะเป็นในเรื่องของการยิงซิลิโคนปิดตรงบริเวณช่องว่างแล้วก็การทาสีรอบนอกทั้งหมดนะทำการใช้ซิลิโคนยิงอุดตรงบริเวณช่องว่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งผมก็ยิงอุดเฉพาะในส่วนของพื้นด้านล่าง ซึ่งผมก็ใช้ของยี่ห้อ Red Fox เหมือนเดิมนะถัดมาก็จะเป็นการทาสีตกแต่งบริเวณรอบนอกนะครับ ซึ่งก็จะเป็นจุดนี้ที่ผมยังไม่ได้มีการทาสี โดยสีที่ผมใช้ผมจะใช้ของยี่ห้อ ที โอ เอ ครับ เป็นสีย้อมไม้ไฟเบอร์ซีเมนต์สูตรน้ำก็เป็นสีไม้สัก ก็เป็นสีเก่าที่เหลือจากการทำบ้านสไตล์นอร์ดิกแล้วก็ร้านกาแฟของผมครับ ผมก็จะมาผสมน้ำเล็กน้อยแล้วก็ใช้แปรงในการที่มาทาปัดตรงบริเวณนี้นะทำการทาสีตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผลงานที่ออกมาก็ถือว่าพอใช้ได้ครับ เดี๋ยวเราลองไปใช้งานกันดูครับ ก็เสร็จไปแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับโปรเจกต์การทำตู้เก็บอุปกรณ์ ห้าส จากราวตากผ้าเก่า ซึ่งผลงานที่ออกมาก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะก็สามารถที่จะหยิบจับอุปกรณ์ได้ง่าย แล้วก็มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้นมากกว่าเดิมเลยครับสำหรับค่าใช้จ่ายในการทำในครั้งนี้ผมก็ไม่ได้เสียสักบาทนะครับ เนื่องจากว่าผมมีการใช้วัสดุอุปกรณ์เก่าที่มีอยู่ทั้งหมด ก็ฝากเพื่อนๆลองนำไปเป็นไอเดียในการลองทำดูนะครับสำหรับในคลิปถัดไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามต่อด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ